เลยถอดกุญแจเก็บกุญแจแล้วก็บิดออก
ค่ะ
ประมาณนั้น เติมไม่ต้องเต็มถังเอาเติมเท่าที่ขี่ไปไปทำไป
ขนาดก็จะขับนี่
เต็ม
เพชร
ทำคลิปกันพอ
ก็จะขับยังเปิดฝาไม่เป็น
แต่ขับเป็นแต่ว่าเติมน้ำมันไม่เป็นนี่ยังไงอยู่นะ
เออไปหัดเติมมันก็ดีนะ
ค่ะ หัดเติมไว้ก็ดี
หาถุงหรือเปล่าล่ะ ถุงไหนวะ หาถุงใช่ไหม คิดสูง
เคอร์ฟิวเลยอ่ะ ก็คลิปนี้นะคะ ต้องขอบคุณพี่อเน่มากๆที่ให้หนูอ่ายืมรถมายืมรถมา test รถถึงบนดอย พี่เน่สวัสดีค่ะ
โอเคครับ
วันนี้เอารถมาทำอะไรคะพี่
พอดีเอาออกทริปมาแล้วมันมีปัญหาเรื่องของที่ลืมกุญแจคาไว้ที่รถแล้วก็เปิดสวิตช์มันไว้แบตมัน
อ๋อ
แบตมันหมดกลางป่าแล้วก็
อ๋อ
รถมันไม่แรงน้ำมันมันซึมก็เลยให้ช่างมาดูก่อนมามาไอ้ตรงมามามาเคลียร์เรื่องไอ้น้ำมันมันซึมอะไรก่อน
อ๋อ ค่ะ ก็เลยเอามามาเช็คใช่ไหมพี่
ใช่เดี๋ยวจะมาทำเนี่ยให้มันแรง
วันนี้ เอาให้มันแรง
เดี๋ยววันไหนวันหน้าพีชไปยืมแล้วพีชวันนี้ถ้าถ้าซิ่งอะไรยังบอกว่ามันไม่สะใจเดี๋ยววันหน้าจะโมใหม่
ค่ะ
คุยกับช่างแล้วจะมาโม
ค่ะ วันนี้พี่แน่ให้เอาไป
เออ
test บนพระธาตุดอยกองมูก่อนนะคะ
เออได้
ไปชมวิว
ไม่รู้ใกล้เสร็จหรือยังเดี๋ยวถามช่างก่อน
ค่ะ
เออแต่ว่าต้องไปเติมน้ำมันเองนะเพราะว่าน้ำมันน้ำมันมันซึมมาหมดเลย
ได้ค่ะ อ๋อ ได้ค่ะ
ขับไปเติมปั๊มแล้วก็เอาไปซิ่งเองไม่ต้องมาเติมคืนนะก็คือเอาแค่ไหนแค่นั้นแต่พี่เติมเองไม่ต้องเติมเต็มเราเอาแค่ขี่พอ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้มีอยู่ใช่ไหมพี่ ลงมาแล้วมาเติมหรือว่าต้องเติมที่ไหน
ต้องเติมก่อนถ้าถ้าหมดกลางคันนี่คือจูงมาเอง
<laughs>
โอเคมันมันไม่มีแล้ว
เติมร้อยให้เต็มค่ะ
เออช่างวิทย์ ก็อยากแต่งรถก็มาร้านนี้เลย
อ๋อ ค่ะ ร้านช่างวิทย์นะคะ
รถ รถไม่แรงนี่ไม่จริงๆยืมรถช่างมันก็ได้นะถ้านั่นน่ะแรงทุกคันเลยดู
อ๋อเขามีรถให้เช่าด้วยนะ
ออกตัวนี้ยกล้อทุกคันอ่ะ
ค่ะ จริงเหรอ
ยนรอทุกคัน
ไม่ได้
โอ้โห
รถเขาเองไม่ได้ให้เช่า
อ๋อ นึกว่าให้เช่า อันนี้เติมน้ำมันอะไรคะพี่
โอ้ อ้าวเก้าห้า
เก้าห้า
เออเอา
เปิดฝาตรงไหน
เปิดโทรศัพท์ไปหาเปิดข้างล่างไง
เปิดตรงไหน
ไม่รู้เลย ตรงนี้เพราะที่เปิดกุญแจแล้วก็บิด
อ๋อครับผม
เอาเลยถอดกุญแจเก็บกุญแจแล้วก็บิดออก
ค่ะ
ประมาณนั้น เติมไม่ต้องเต็มถังเอาเติมเท่าที่ขี่ไปไปทำไป
ขนาดก็จะขับนี่
เต็ม
ทำคลิปกันพอ
เพชร ก็จะขับยังเปิดฝาไม่เป็น
แต่ขับเป็นแต่ว่าเติมน้ำมันไม่เป็นนี่ยังไงอยู่นะ
เออไปหัดเติมมันก็ดีนะ
ค่ะ หัดเติมไว้ก็ดี
เออประมาณนี้ น่าจะได้ใกล้ใกล้ใกล้ยังต้องถามน้องเขาอันนี้ใกล้หรือยังครับเนี่ย
ไม่ได้ยินมานาน
จะตอบใกล้ใกล้ใกล้หรือยังเลย
เสร็จแล้วครับเดี๋ยว
ใกล้แล้วนะ
เสร็จละ
เดี๋ยวรอ
ครึ่งชั่วโมง
โอ้โห
ใกล้แล้วคือเดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อน
ค่ะ
เออ จะรอมาให้ดู
ค่ะ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวไป test กัน รอระหว่างรอ test นะคะ ต้องชาร์จแบตก่อน คุณน้าสนใจซ้อนไหม สนใจซ้อนพี่ไหมรอบนี้ <laughs> กลัวเหรอ ไม่ต้องกลัว พี่แน่บอกว่ามาทำเครื่องใหม่ แรงอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
ไปคนเดียวก็
<laughs> ตอนนี้รถก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป test กัน ช่าง ช่างบอกว่าแรงละ พี่จะขับขึ้นดอยได้ไหม <laughs> แรงขนาดนี้ พี่แน่บอกว่าขับได้แต่ว่าห้ามยกล้อค่ะ
ยกเลยไม่กี่ล้อยกมัน
เสร็จเรียบร้อยละอืม <laughs> มีกี่ร้อยค่ะ
ตรงนี้ผมมันเลี้ยวขวามันจะ
ค่ะ
คันเร่งมันจะค้างครับผมต้องกลับมามันเลี้ยวขวาสุดเนี้ยคันเร่งมันจะค้าง ยึดสูงสุด โอ้เดี๋ยวเจอที่ปั๊มรีบตามไป เราจะร้านกัน
โคตรชื่อเลยอ่ะ มาถึงแล้วนะคะ จุดชมวิวของพระธาตุดอยกองมูนะคะ อีกจุดหนึ่งนี่ได้มา test รถพี่แน่ละ แรงอยู่แรงอยู่ แต่ว่าเออคันเร่งค้างจริงๆค่ะ <laughs> พี่ต้องพยายามอ่าบีบคลัตช์ดีๆนะคะ ไม่อย่างนั้นนี่ไปแน่ๆนะเสียวไหม <laughs> ขับ
<chuckles>
ถ่ายตามมานี่นะคะจะพาพี่ๆมาดูจุดชมวิวอีกที่หนึ่งของพระธาตุดอยกองมู
ใครตามมา
ตรงเนี้ยเป็นจุดชมวิวแบบพระอาทิตย์ตกอะ่ะ เพราะว่าถ้าพระอาทิตย์ขึ้นนะจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ
สวยนะเนี่ย
สวย มันเป็นภูเขาสลับกันไง
อืม
ปกติร้านนี้เป็นร้านกาแฟนะวันนี้ทำไมเขาไม่เปิดเขาเปิดตอนเช้าหรือเปล่าบอกว่าดูพระอาทิตย์ตกอะแต่ว่าร้านกาแฟไม่เปิดนะคะ
เขาเปิดตอนเย็น
เออ สวยอะนะ สวยไหมคะ
อุ๊ย
สวยมากเลย
ตรงเนี้ยสวยนั่นน่ะ
เออใช่
เนี่ยวิวสวย
เนี่ยมันจะเป็นแนวภูเขาสลับกันนะคะ แล้วก็พระอาทิตย์ตกตรงเนี้ยสวยจริงๆ ถ่ายรูปก็สวย สวยไหมคะ
สวยมากเลย
คนหรือวิว
ถ้าวิวดาวคนนะ
<laughs> เมื่อกี้จะเล่าอะไรให้ฟัง พีทอะไปเอารถพี่แน่มาใช่ไหมคะ แล้วก็พี่แน่บอกว่าให้เติมน้ำมันรถ พี่แน่บอกว่าเออพีทเนี่ยดีเนาะขับได้ แต่ว่าเปิดฝาน้ำมันไม่เป็นอะ <laughs> อายเด็กปั๊มมากว่าแล้วว่าต้องเปิดไม่ได้ พี่แน่ก็เลยขับตามมาถามว่าได้ไหมอย่างเงี้ย พี่ก็เลยว่าเออ เปิดแบบ มันต้องเปิดแบบกดอะแล้วก็ดึงขึ้นมา ขับเป็นแต่เปิดเติมน้ำมันไม่เป็น
ขับเป็นแต่เติมไม่เป็น
เออถ้าน้ำมันหมดก็จบข่าว พอดีว่าพี่แน่เอารถไปลุยป่ามานะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าไปไป ยังไงไปล้มมาแล้วก็น้ำมันมันรั่วนะคะแล้วก็อะไรสักอย่างนี่แหละพี่ก็ไม่แน่ใจแล้วพี่แน่ก็เลยเอารถมามาโมใหม่ มาดีไซน์ใหม่นะคะก็แรงอ่ะพูดถึงว่าแรงแรงกว่าเดิมนะคะขึ้นดอยพระธาตุได้นี่ถือว่าฉิวๆละถ้าขึ้นดอยได้นะคะถือว่าไปดอยอื่นได้เอออีกที่นึงอยากไปดอยแสงฟ้าเนาะ พาพี่ๆมาดูวิวของพระอาทิตย์นะคะสวยมากแต่ณเวลานี้ เมื่อห้าโมงกว่าแล้วนะพระอาทิตย์ยังไม่ตกเลย ปกติตกกี่โมงนะหกโมงครึ่ง
อือฮึ
อืมจะประมาณหกโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวก็เราจะไปเทสอีกที่หนึ่งก็คือเดี๋ยวเราจะไปกินหมูกระทะบนดอยกันเดี๋ยวเอารถเนี่ยขึ้นบ้านยายถ้าขึ้นบ้านยายได้โอเคค่ะพี่แน่ผ่านนะคะหนูจะบอกว่าผ่านถ้าขึ้นบ้านดอยหนูดอยบ้านหนูยายหนูได้นะคะ แต่ขึ้นบ้านดอยกหมูก็ผ่านแล้วเนาะ
อืม
อืมโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อหมูซื้ออะไรแล้วก็เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกันดีกว่าเนาะไปค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ก็มาถึงบ้านยายแล้วนะคะ คุณยายสวัสดีค่ะ พอดีว่าพาพาพาคนมาเปิดตัวรถค่ะ <laughs> พารถมาเปิดตัวค่ะ คุณยายบอกว่าคุณน้าขับมาว่ะ น้าขาถึงรอ แล้วก็สถานการณ์
มานี่ตัวสูงกว่าลูกพีชนะเนี่ย
เออน้าต้องขับได้สิ ไม่พอฝนตกอีกต่างหากนะคะ เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกันดีกว่าที่ศาลาข้างล่างเนาะ โอเค คุณยายหิวละ พี่ก็หิวอ่ะ อืม ไป ตอนนี้เราก็มานั่งกินหมูกระทะกันที่ศาลาพักใจเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะอิ่มแล้วนะคะ พี่ๆคะ เพราะว่าวันเนี้ยพีทอะตั้งใจที่จะมา test รถพี่แน่บนบนดอยบ้านยายนะคะ เพราะว่าจะได้รู้ว่ารถอะมันแรงจริง แล้วก็คุณยายเนี่ยกลับมานะคะ ยังไม่ได้กินหมูกระทะเลย นอกจากกินหมูที่เราเลี้ยงผีวันนั้นนะคะ ก็คงจะอิ่มละ พี่ก็ทำให้คุณยายกินเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญน้องการนะคะ ที่เคยออกช่องพี่แน่ก็เป็นน้องสาวพีทนั่นเองนะคะ เป็นสาวกะเหรี่ยงแดงเหมือนกัน สาวกะเหรี่ยงแดงนี่สวยทุกคนนะคะ ไปเราไปปิดคลิปตรงนั้นดีกว่า อยากให้พี่ๆเห็นบรรยากาศบนนู้นนะคะ นี่ อันนี้คืออาพระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ บนดอยบ้านยายก็สวยไม่แพ้พระธาตุดอยกองมูนะ สวยไหมคะคุณน้า
สวยค่ะ
นั่นแหละค่ะ สวยมาก นี่ ไปปิดคลิปกับรถดีกว่า เพราะว่าเอารถมาก็ต้องปิดคลิปกับรถเนาะ ก็คลิปนี้นะคะ ต้องขอบคุณพี่อเน่มากๆที่ให้หนูอ่ายืมรถมายืมรถมา test รถถึงบนดอย ถึงพระธาตุดอยกองมูนะคะ เพราะว่าพี่เขาเนี่ยไปทำมาใหม่นะคะ ไป test มาใหม่ อืม ขับมาเมื่อกี้ก็เสียวๆอยู่นะ ดูขาหนูถึงแค่นี้อ่ะ น้าก็บอกว่าเออจะได้เหรอ จะได้เหรอ <laughs> น้าเสียวแทนนะคะ แต่คือน้าเนี่ยเป็นคนที่เก่งมาก คือถ่ายให้พิชได้ทุกสถานการณ์จริงๆ ก็ต้องขอบคุณตากล้องด้วย เนี่ยถ้าเป็นตากล้องลูกพีช Channel ต้องมีความสามารถมากมายขนาดนี้นะ อืม ขับตามหลังอะถ่ายพีชมา โอ้โห พีชนี่ซึ้งใจคุณน้ามากนะคะ แต่พูดถึงก็ทำมารอบนี้ก็ถือว่าแรงนะคะ แรง เมื่อกี้หนูขับตากฝนมาเลยอะ ขึ้นบนดอยมาตากฝน ยายยายพอมาถึงบนดอยยายยังไม่อยากเชื่อเลยว่าหนูขับมาถึงบนดอย ยายก็บ่นแล้วบ่นอีกนะคะ ว่าอันตรายให้ให้ดูให้ดูซ้ายดูขวาเวลาขับนะคะ แล้วก็ไม่เชื่อว่าหนูขับมาโอ้ยแต่ว่า มันสูงเนาะรอบเนี้ยไปยกข้างหน้าสูงมาทำมาใหม่หมดเลยนะคะเนี่ยข้างหน้าอะไรพี่แน่ก็ทำใหม่หมดเลยดูดิอันนี้ไปใส่นี่มาเมื่อรอบที่แล้วมีหรือเปล่าพี่จำไม่ได้ ไอเนี่ย
มีอยู่
มีอยู่ใช่ไหมอืมรอบที่แล้วก็ขับไปลุยน้ำก็สนุกดีนะคะ
มีมี
ถือว่ารอบนี้ก็ได้ขึ้นดอยแล้วพี่แน่ก็อาจจะวางใจหนูละเผื่อไปเที่ยวดอยด้วยกันกับพี่แน่ก็ได้อยู่นะคะ ยังไงวันนี้นะคะ จะล่ำลาคลิปแล้วก็บรรยากาศวันนี้ไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ลูกพีช Channel ด้วยนะคะ ที่หนูมาถึงวันนี้ได้อะก็เพราะอาจารย์จริงๆ แล้วก็ยังมีน้ำใจให้หนูยืมรถมาอีกก็คือจะไม่ลืมพี่ชายคนนี้อย่างแน่นอน แล้วก็ไม่ลืมพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้หนูไปก่อนนะคะพระอาทิตย์จะตกดินละสวยเนาะบนดอยค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ